แบงค์ธิติโพสต์แล้วถึงกระแสดัง พิมฐาเดินสายขอโทษ สืบเนื่องจากกรณีดราม่าพิมฐาฐานิดากับแบงค์ธิติตระเวนเที่ยวเชียงใหม่ลำพูน ออกจากพื้นที่เสี่ยงโดยไม่กักตัว ต่อมาพบพิมฐาติดเชื้อโควิด-19 ก็เจอดราม่าต่อทั้งแจ้งไทม์ไลน์ไม่ครบ จนหลายร้านค้าต้องเจอผลกระทบอย่างหนัก แต่ต่อมาเมื่อพิมฐารักษาตัวหายแล้ว ก็ได้เดินสายขอโทษทุกร้านด้วยตัวเองทันที ล่าสุดแบงค์ธิติได้เคลื่อนไหวแล้ว โดยโพสต์ภาพพิมฐาพร้อมบอกว่า ระหว่างที่พิมฐาทำการรักษาตัว กับผมที่อยู่ในช่วงของการกักตัว เราทั้งคู่ได้มีการปรึกษากันในเรื่องของการช่วยเหลือและเยียวยาให้กับร้านค้า ผู้ประกอบการและพนักงานของทางร้าน รวมไปถึงน้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่ได้รับผลกระทบ โดยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งผมและพิมพ์ได้ติดต่อกับทางร้านค้าโดยตรง ผ่านทาง DM ซึ่งต้องขอบคุณผู้ประกอบการของทุกๆร้านที่ยอมรับและเข้าใจถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น และยังให้โอกาสทั้งผมและพิมพ์ได้รับผิดชอบเยียวยาในส่วนนี้ และอยากขอบคุณพิมฐามากๆ ที่เดินทางไปมอบเงินเยียวยาด้วยตัวเอง ขอบคุณนะ สุดท้ายนี้ผมอยากขอโทษร้านค้าต่างๆ ที่ไม่ได้เดินทางไปด้วยตัวเอง ถ้าสถานการณ์ดีขึ้น ผมจะเดินทางไปเพื่อขอโทษด้วยตัวเองอีกครั้งนะครับ